วันนี้ครับย่า
ทำอะไรครับ
ไปเข้าป่ามาแล้ว
ไปไปไป
มันเข้าป่ามาเลย มา ว่าใคร เอาทางนั้นเลย โอ้โห
มานี่มานี่เอามือมา
พอใจใหญ่ทั้งนั้นเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยืนยืน
มันลื่นมันลื่นนะ แต่มัน เอาเข้าบ้านเลย
ขอหวานหน่อย
ปลากินกันใหญ่
มาให้อาหารปลาครับ
ไม่ต้องพูดก็ได้ปะแม่ไปตัดต่ออยู่เลย อันนี้คืออะไร อาหารปลา
อาหารปลา
ระวังลูกมันจะลื่น ดูทางก่อนก่อนดูอย่างอื่นเอาวิ่ง เออไป
ระวังมันตกน้ำเด้อระวังเด้อจะไปใกล้หลายเด้อ
โอ้โหนี่เต่าน้อยด้วย
อืม
ให้มาใส่เบ็ด กบปูนี่ หนูโดนใช่ไหม
ไม่กินอาหารแล้วก็ฟิว
ก็กินอยู่กินด้วยกันนั่นแหละอาหารน้องกระพิวเขาก็กิน
มันรู้จักปลามันรู้จักแล้วก็ฟิว
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้
มีแต่ปลาดุกเนาะส่วนมากเนาะ ปลาอย่างอื่นไม่ค่อยเห็นเลย
โอ๊ย เดี๋ยวน่าเล่า
เอาหวานลูกหวานหวานหวานเลย เออโอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วดูปูหวาน
ทำเลย
พอแล้วปู่จะไม่ไหวอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละไม่ต้องมา
มัน ค้างโคกมันค้างโคก มันค้างโคก
มันมายากอยู่แถวนั้นแต่ปู่จะ แต่ตัวเล็กมันไปกินไม่ได้มันต้องวิ่งมา
ย่าย่าย่า ปักย่า ปักย่า
อะไร รออยู่นั่นก่อนเดี๋ยวเดินกลับมาเดี๋ยวเดินไปฝั่งนู้นเรากัน มันเดินไปยากปู่บอกว่ามันเดินยาก ไอ้นี่ ไอ้จอมโวยวายนี่ ก็บอกว่ามันมายากมายากก็ยังจะมาอยู่
แม่มันไม่มายากหรอก
ไอ้อ้วนเตี้ยเอ้ย
โอ้ยบัว หามาได้กิน
โอ้ รดน้ำรดน้ำว้าวกล้วย เครือเบลอเบล่าเลย
มาดูดิ พี่เห็นกล้วยเบอร์รี่เบอร์ล่า
อันนี้เงาะเงาะ ได้กินแน่นอนโอ้เงาะหรือลำไยนี่เงาะหรือลำไย
มาดู
อะไร
กล้วยใหญ่
โอ
อันนี้กล้วยเล็ก
้
อันนี้กล้วยเล็ก
โหมีกี่หวีเนี่ยเยอะจัง
2 4 หวี
โอ้
2 4 5 6 หวี มัน มะม่วงอยู่ใกล้ๆกัน
อันนี้ก็ต้นมะหมี่โอ้ฝั่งโน้นก็ ดูนู่นดูนู่นดูนู่น
ป้าโถ
ป๊าด
รอ
ดูดิ
ดูพี่น้อง
โอ้ว้าว
ดูพี่
ดกไหมดกไหม
น้อง พี่น้องดู นี่ ต้นมะมี่
ค้ำก็ยังว่าถืออยู่น่ะยังมัดบ่เลยมันหลุดลง
อันนี้
ตัวนั้น
ต้นมะมี่เหมือนกัน
อันนี้ต้นมะมี่เหรอลูก
อันนี้อะไรนี่กล้วยใหญ่ไหม
กล้วยใหญ่มาก
นี่
ไหนดูสิ
ดูไปดู
ก็อันต้นเดียวกันไม่ใช่เหรอ
โอ้ต้นกับต้นต้นนี้กับต้นนี่
เออเข้าใจอยู่มันก็ใหญ่เหมือนกันอยู่ อันนี้ต้นอะไร
ไป นี่ต้นมะพร้าว
ต้นอะไร อันนี้ล่ะ
อันนี้ต้นมะละกอ
อู้อันนี้รายงานโดย
กล้วยส้ม
น้องฟิว
น้องก็ฟิวมาหวานปลา
มาให้
ปลากินอาหารหมดเลย
หันหน้าไปดีๆหันหน้าไปเอาพูดใหม่เร็วๆหันหน้าไปหาย่าเออ
มารีวิวต้นสวน ที่น้องก็ฟิวมี นี้ด้วย
โอ้โห
เดิน
เดิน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 ไปไปไปเดินเดินไป
ป้า